คงจะมีสถานที่ไม่กี่ที่ในประเทศไทย ที่รวบรวมงานศิลปะร่วมสมัย จากฝีมือครูศิลป์ชั้นครูไว้อย่างมากมาย หลากหลายรูปแบบเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือที่ Khao Yai Art Museum ค่ะ ที่ Khao Yai Art Museum ได้จัดแสดงผลงานศิลปะไว้ภายในอาคารและด้านนอกท่ามกลางสวนสวยได้อย่างลงตัว ภายในอาคารจัดแสดงจะพบกับผลงานของศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรม ประจำปีพุทธศักราช 2541 โดยจัดแสดงทั้งภาพวาดและงานประติมากรรม ชุดประติมากรรมชนบท ผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2544 และอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2554 ที่ไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดเชียงราย ก็สามารถมาชื่นชมความงามของศิลปินทั้งสองท่านนี้ได้พร้อมกันที่ Khao Yai Art Museum ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลงานของศิลปินชั้นครูอีกหลายท่าน อาทิ อาจารย์ประเทืองเอมเจริญ อาจารย์ปรีชาเถาทอง อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำด้วยค่ะ ซึ่งภายนอกอาคารยังมีการจัดแสดงประติมากรรมกลางแจ้งไว้หลากหลายรูปแบบ เพื่อสะท้อนให้คิดถึงมุมมองชีวิตที่หลากหลายอีกด้วยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา นอกจากจะมีดีเรื่องภูมิปัญญาวัฒนธรรมแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะชั้นยอด หากใครที่มาเที่ยวงาน Thailand Biennale โคราช 2021 ที่จะจัดขึ้นในปี 2564 นี้ ต้องไม่พลาดมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนี้เป็นอันขาดนะคะ